มีข่าวดีมาแจ้งให้ทราบครับ เกี่ยวกับความคืบหน้าของโครงการพัฒนาระบบบริการคนพิการ แบบเบ็ดเสร็จณจุดเดียวหรือว่า One Stop Service ครับ ที่ทางรัฐบาลครับได้ริเริ่มขึ้น เพื่อที่จะมุ่งหวังดูแลประชาชนทุกกลุ่มให้เข้าถึงบริการทางการแพทย์ ได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้นครับ โดยโครงการ OSS นี้นะครับก็จะแบ่งออกเป็น สอง ระยะครับ ซึ่งระยะที่หนึ่งนะครับก็จะมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาแพลตฟอร์ม การตรวจประเมิน และการออกเอกสารรับรองความพิการแบบอิเล็กทรอนิกส์ ส่วนระยะที่สองนะครับก็จะมุ่งเน้นไปที่การเชื่อมโยงระบบบัตรประจำตัวคนพิการ กับการยื่นขอสวัสดิการเบี้ยความพิการครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการดึงคลินิกและร้านขายยาเอกชน เข้ามาร่วมโครงการ สามสิบ บาท รักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวด้วยนะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มทางเลือกให้กับประชาชน ในการใช้สิทธิ์บัตรทองครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีร้านขายยาครับเข้าร่วมโครงการนี้แล้วกว่า สองพัน แห่งทั่วประเทศครับ และมีการตั้งเป้าหมายให้ถึง ห้าพัน แห่งภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ซึ่งก็ถือเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของคนพิการและประชาชนทั่วไปด้วยครับ